สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันธีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เราจะได้มาติดตามกันที่การตรวจเยี่ยมนิคมอุตสาหกรรมสระแก้วนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนิคมอุตสาหกรรมสระแก้ว อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ ซึ่งอยู่ในกำกับดูแลของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่ากนอ.เป็นนิคมอุตสาหกรรมที่จัดขึ้นในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสระแก้ว โดยมีเป้าหมายในการดำเนินงานนะคะ เพื่อส่งเสริมพัฒนา แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มจากการแปรรูปสินค้าเกษตร รวมถึงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์กลางของการขนส่งสินค้า การกระจายสินค้าที่ครบวงจร รวมทั้งให้บริการอำนวยความสะดวกที่หลากหลายโดยมีนางสาวพิมพัทราวิชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ โดยทางด้านนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้พูดถึงสาระสำคัญค่ะ จากการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้นะคะ สรุปได้ดังนี้นายกรัฐมนตรีรับฟังบรรยายการบริหารการจัดการภาพรวมนิคมอุตสาหกรรมสระแก้ว โดยรองศาสตราจารย์ดร.วีริศ อัมรปาน ผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โดยนิคมอุตสาหกรรมสระแก้ว มีจุดเด่นนะคะ ก็คือมีที่ตั้งอยู่บนทำเลที่ตั้ง เป็นประตูสู่อินโดจีนค่ะ อยู่บนจุดที่เชื่อมโยงระเบียงเขตเศรษฐกิจการบริหารจัดการแล้วก็การบริการเนี่ยก็มีความเป็นมืออาชีพนะคะ ทั้งการบริการการอนุมัติ แล้วก็สิทธิประโยชน์แบบ One Stop Service หรือ OSS โดยศูนย์บริการธุรกิจหรือว่า Total Solution Center นะคะ TSC ได้รับสิทธิประโยชน์ตามนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน โดยการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมสระแก้วสู่การเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ โดยมุ่งมั่นพัฒนาพื้นที่และสาธารณูปโภคด้วยเทคโนโลยีเพื่อลดก๊าซเรือนกระจก ส่งเสริมและขับเคลื่อนเศรษฐกิจอุตสาหกรรม และเศรษฐกิจชุมชนนะคะ เพื่อกระจายรายได้ บริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสร้างการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อมและชุมชนนะคะให้ดีขึ้น สำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมายก็ได้แก่โลจิสติกส์แล้วก็การบริการ สินค้าเกษตร แล้วก็แปรรูปนะคะ พลาสติก สิ่งทอ เครื่องนุ่งห่ม อัญมณี แล้วก็เครื่องประดับ ยานยนต์นะคะ รวมไปถึงเครื่องจักร แล้วก็ชิ้นส่วน เครื่องใช้ไฟฟ้า และอิเล็กทรอนิกส์ กิจการเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยว และกิจกรรมอื่นๆ ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็ กล่าวหลังจากที่ได้รับฟังภาพรวมของนิคมอุตสาหกรรมสระแก้วโดยก็ได้เน้นย้ำถึงนโยบายรัฐบาลค่ะที่สนับสนุนถึงการค้านะคะจากการที่ได้เดินทางมาลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความคืบหน้าดังกล่าวนะคะก็เห็นว่าจังหวัดสระแก้วเนี่ยถือเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงอย่างไรก็ตามค่ะที่ยังมีอุปสรรคปัญหาเนี่ยก็คือกรณีกลัวนะคะแล้วก็ไม่ยอมให้สิทธิประโยชน์ด้านภาษีหรือการกำหนดอัตราค่าเช่าระยะยาวที่สูงเกินไปทำให้พื้นที่ที่นำมาจัดสรรก็กลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่าไม่มีการจ้างงานแล้วก็ไม่มีการลงทุนเกิดขึ้นนะคะก็จะทำให้ไม่เกิดประโยชน์ต่อนโยบายที่วางเอาไว้ซึ่งในฐานะที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยท่านก็จะดูแลเร่งรัดนะคะในเรื่องนี้ในส่วนของการจัดทำเรื่อง EIA เรื่องของปล่องไฟนะคะหรือว่าปล่องควันของอุตสาหกรรมต่างๆที่มีอยู่แล้วนั้นก็ขอให้จัดทำให้ถูกต้องค่ะส่วนการให้สิทธิประโยชน์ด้านภาษีต่างๆนะคะก็เป็นนโยบายที่รัฐบาลเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะเพื่อเป็นการพลิกฟื้นพื้นที่ที่มีศักยภาพให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมแล้วก็ทำให้มีรายได้ที่ดีขึ้นต่อพี่น้องประชาชนรวมไปถึงจะมีการพิจารณาพูดคุยนะคะในส่วนของการนำสนามบินทหารที่มีอยู่แล้วของจังหวัดสระแก้วเนี่ยมาพัฒนาให้เป็นกึ่งเชิงพาณิชย์ด้วยที่สำคัญค่ะก็คือมีพื้นที่ชายแดนนะคะติดกับประเทศกัมพูชาซึ่งมีศักยภาพในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการค้าระหว่างประเทศขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นค่ะจึงเชื่อว่าจังหวัดสระแก้วเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงนะคะที่จะทำให้การพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษตรงนี้เนี่ยสอดคล้องกับศักยภาพของจังหวัดที่มีอยู่อย่างแท้จริงนะคะจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้พบปะกับประชาชนนะคะก็ได้กล่าวขอบคุณประชาชนค่ะที่มาให้การต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจอย่างอบอุ่นโดยกล่าวถึงวัตถุประสงค์การเดินทางมาที่จังหวัดสระแก้วในครั้งนี้นะคะบอกว่ามาเพื่อที่จะเยี่ยมเยียนพบปะกับประชาชนจังหวัดสระแก้วซึ่งจังหวัดสระแก้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสำคัญนะคะในเชิงเศรษฐกิจอย่างมากรวมทั้งการเดินทางมาครั้งนี้ก็ยังมาเพื่อที่จะรับฟังปัญหาเกี่ยวกับการค้าชายแดนในส่วนของเรื่องนิคมอุตสาหกรรมก็จะต้องมีการแก้ไขปัญหากฎหมายบางอย่างนะคะเพื่อให้เอื้อต่อการค้าแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นขณะที่ประชาชนก็ขอบคุณนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันค่ะที่ได้มาติดตามความก้าวหน้าของโครงการต่างๆในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะคะตามนโยบายของรัฐบาลแล้วก็เพื่อเป็นการพัฒนาและขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะนั่นก็คือในส่วนของ การที่นายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่นะคะตรวจเยี่ยมนิคมอุตสาหกรรมสระแก้วค่ะโดยท่านก็มีความเชื่อมั่นนะคะว่าจังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูงที่จะได้พัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษให้สอดคล้องกับศักยภาพของจังหวัดที่มีอยู่อย่างแท้จริงนะคะเนื่องจากก็มีในส่วนที่เชื่อมต่อนะคะกับทางอินโดจีนด้วยนะคะก็จะทำให้ง่ายมากขึ้นนะคะต่อการค้าแล้วก็เศรษฐกิจตรงรอยต่อชายแดนด้วยค่ะและเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเมื่อวานนี้นะคะได้ถือว่าเป็นวันรวมญาติชาติพันธุ์ชาวมาเลนะคะครั้งที่ 13โดยทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และรองประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมนะคะก็ได้เป็นประธานเปิดงานวันรวมญาติชาติพันธุ์ชาวมาเลนะคะครั้งที่ 13โอบกอดฉันไว้จนกว่าจะเจอความยุติธรรมนะคะโดยมีนายอภัยสุทธิสังรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมณชุมชนชาวเลแหลมหลาหินลูกเดี่ยวตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะสำหรับงานรวมญาติชาติพันธุ์ชาวเลนี้นะคะก็เป็นการรวมตัวกันของพี่น้องชาวเลอันดามันทั้ง3ชนเผ่าไม่ว่าจะเป็นชนเผ่ามอแกลนนะคะชนเผ่ามอแกนแล้วก็อูลักลาโวยนะคะซึ่งกระจายอยู่5จังหวัดทางภาคใต้นะคะไม่ว่าจะเป็นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่แล้วก็สตูลค่ะตามวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมแล้วก็คุ้มครองวัฒนธรรมวิถีชีวิตนะคะที่มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานให้คงอยู่ต่อไปพร้อมทั้งเปิดหมุดเขตพื้นที่คุ้มครองทางวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลชุมชนหินลูกเดียวนะคะซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งเสริมสิทธิชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตและก็ความมั่นคงในที่อยู่อาศัยที่ดีนะคะทั้งนี้นะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการมอบหมายให้กรมประมงค่ะในการส่งเสริมอาชีพการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารทะเลเพื่อต่อยอดวิถีชีวิตนะคะสู่การเพิ่มพูนรายได้ให้กับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในชุมชนอย่างยั่งยืนด้วยนะคะในส่วนของบทบาทหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และรองประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของขบวนการประชาชนเพื่อสังคม ที่เป็นธรรมนะคะหรือว่า P-Move เองเนี่ยท่านก็บอกว่าพร้อมที่จะขับเคลื่อนนโยบายแบบบูรณาการนะคะเพื่อช่วยเหลือแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลทั้งในส่วนของโฉนดที่ดินตลอดจนการเข้าถึงสิ่งสาธารณูปโภคต่างๆอย่างทั่วถึงในด้านของการประกอบอาชีพนะคะก็ได้มอบหมายให้ทางกรมประมงได้ส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องชาวเลเพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตภายในชุมชนอย่างทั่วถึงและเร่งรัดแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปด้วยนะคะนี่ก็คือในส่วนของ วันรวมญาติชาติพันธุ์ซึ่งก็จัดเป็นครั้งที่ 13 แล้วนะคะก็อยากจะให้หลายๆคนนะคะที่เดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่หมู่เกาะต่างๆที่มีกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลนี้อยู่นะคะอยากจะให้ช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติให้คงเอาไว้นะคะสำหรับพวกเขาเนี่ยคือวิถีชีวิตนะคะการดำเนินชีวิตแต่ของเราเนี่ยไปเที่ยวแป๊บเดียวเนี่ยก็ไม่อยากให้ไปทำลายสถานที่ที่สวยงามรวมไปถึงวิถีชีวิตของพวกเขานะคะก็อยากจะให้คงอยู่แบบนี้ไปตราบนานเท่านานค่ะและเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้คุณผู้ฟังคะเนื่องจากวันนี้วันลอยกระทงนะคะ27 พฤศจิกายน 2566 ค่ะเชื่อว่าหลายๆสถานที่วันนี้นะคะจะต้องมีการจัดงานเฉลิมฉลองนะคะจัดงานลอยกระทงกันอย่างแน่นอนค่ะรัฐบาลนะคะจึงออกมาพูดถึงในวันสุขสันต์วันลอยกระทงนี้นะคะขอให้ประชาชนเนี่ยเฉลิมฉลองกันอย่างปลอดภัยและก็ขอให้งดการปล่อยวัตถุอันตรายขึ้นสู่ท้องฟ้าป้องกันอัคคีภัยและสร้างอุปสรรคในการสัญจรทางอากาศด้วยค่ะโดยทางด้านนางรัตเกล้าสุวรรณคีรีนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะกล่าวถึงการจัดงานเทศกาลวันลอยกระทง 2566 หลายๆพื้นที่ก็จะได้มีการจัดกิจกรรมกันนะคะในวันนี้โดยรัฐบาลก็ขอให้ประชาชนค่ะเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุขแต่ขณะเดียวกันก็จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งในบางพื้นที่เนี่ยก็มักจะมีการจัดกิจกรรมปล่อยวัตถุอันตรายขึ้นสู่ท้องฟ้าเช่นโคมลอยนะคะโคมไฟโคมควันพลุตะไลบั้งไฟดอกไม้ไฟค่ะลูกโป่งการปล่อยแสงเลเซอร์แล้วก็อากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือว่าโดรนนะคะซึ่งอาจจะก่อให้เกิดไฟไหม้หรืออัคคีภัยร้ายแรงแล้วก็อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อความปลอดภัยในการบินบริเวณสนามบินแล้วก็โดยรอบสนามบินได้นะคะก็จะนำมาซึ่งความเสียหายต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของส่วนรวมค่ะจะต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยนะคะก็ยังถูกบรรจุเอาไว้ด้วยว่าการกระทำเหล่านี้เป็นการทำผิดตามพระราชบัญญัติการเดินอากาศฉบับที่ 14 พุทธศักราช 2562 นะคะมาตรา 59/1 และ 59/2 โดยมีโทษจำคุกและปรับหรือทั้งจำทั้งปรับรวมทั้งพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดบางประการต่อการเดินอากาศนะคะพุทธศักราช 2558 มาตรา 18 วงเล็บ 2 ต้องระวังโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปีและปรับตั้งแต่ 600,000 ถึง 800,000 บาทนะคะโทษหนักหนาเลยทีเดียวนะคะเนื่องจากเมื่อเกิดเหตุขึ้นแล้วเนี่ยมันเกิดความเสียหาย มากมายหลายอย่างนะคะในส่วนของการที่เราปล่อยวัตถุอันตรายหรือว่าปล่อยอะไรบางอย่างที่เป็นการรบกวนต่อการบินเนี่ยนะคะอาจจะทำให้นักบินเนี่ยนะคะเกิดความขัดข้องในการบินได้แล้วเมื่อเกิดความเสียหายขึ้นเนี่ยความเสียหายที่เป็นความสูญเสียเนี่ยนะคะมักจะประเมินค่าไม่ได้นะคะดังนั้นโทษก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะคะจึงขอความร่วมมือจากประชาชนค่ะให้ระมัดระวังหรือว่าหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะคะเพื่อเป็นไปตามกฎหมายรวมไปถึงความปลอดภัยของประชาชนด้วยนะคะนอกจากในวันลอยกระทงนี้แล้วนะคะนอกจากจะต้องดูแลนะคะในส่วนของวัตถุอันตรายต่างๆที่จะปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งเลยค่ะที่จะต้องดูแลกันเองเช่นกันนะคะใกล้แหล่งน้ำเด็กๆนะคะลูกๆหลานๆที่ไปงานลอยกระทงเนี่ยนะคะต้องอย่าปล่อยให้คลาดสายตาโดยเด็ดขาดนะคะจะต้องดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีไม่ลงไปงมเหรียญในกระทงซึ่งในปีนี้นะคะเขาก็ได้มีการออกมาพูดถึงในเรื่องนี้นะคะว่าการที่ลงไปในน้ำที่มีอากาศหนาวเย็นเนี่ยอาจจะทำให้เป็นตะคริวแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตได้อันนี้ก็อันตรายมากๆเลยนะคะเวลาที่ไปอยู่บริเวณริมตลิ่งหรือว่ายืนบนโป๊ะที่มีคนอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ยนะคะก็จะต้องดูด้วยว่าน้ำหนักของโป๊ะนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะบรรจุคนได้มากน้อยแค่ไหนนะคะก็จะต้องระมัดระวังด้วยเวลาที่ไปอยู่ริมแม่น้ำนะคะแล้วก็ในส่วนของการไปเดินในงานฉลองรื่นเริงต่างๆนะคะตอนนี้มีการเปิดเสรีนะคะในการให้คนเนี่ยเดินทางไปในสถานที่ต่างๆโดยไม่มีการจำกัดคนโดยไม่มีการบังคับให้จะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วแต่ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของฤดูกาลนะคะไข้หวัดยังมีอยู่ค่ะโควิดก็ยังคงมีอยู่เช่นเดียวกันนะคะก็อยากจะให้ช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพของตนเองนะคะถ้าจำเป็นที่จะต้องเข้าไปอยู่ในบริเวณที่แออัดอากาศถ่ายเทไม่สะดวกเนี่ยก็อยากจะให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหรือว่าแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยก็ยังอยากที่จะให้พกพาติดตัวกันไปอยู่นะคะเพราะว่าตามสถานที่สาธารณะต่างๆเนี่ยอาจจะมีการจุดสัมผัสนะคะที่ใช้จุดสัมผัสร่วมกันใช้สักนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะเพราะว่าสถานีต่อไปเนี่ยก็วันปีใหม่นะคะเราจะได้ไปเที่ยวกันอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกสนานในเรื่องของเมาไม่ขับก็เช่นเดียวกันค่ะสุราต่างๆนะคะเวลาที่ดื่มแล้วเนี่ยก็ให้อยู่ในสถานที่ที่เป็นที่พำนักของตนเองนะคะไม่เมาแล้วก็ไปขับขี่ยานพาหนะนะคะเนื่องจากจะทำให้เกิดความเสียหายต่อตนเองแล้วเนี่ยนะคะยังทำให้เกิดความเดือดร้อนกับบุคคลอื่นด้วยเวลาที่เราเมาแล้วก็ไปขับรถนะคะขับมอเตอร์ไซค์ต่างๆเนี่ยไปเฉี่ยวชนคนที่เขาไม่รู้เรื่องขึ้นมานะคะก็จะเกิดเป็นความเสียหายได้ก็จะต้องดูแล ในจุดนี้ด้วยนะคะสำหรับประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือต่างๆในค่ำคืนนี้นะคะก็สามารถที่จะโทรสายด่วนไปได้หลายช่องทางเลยค่ะช่องทางแรกนะคะเหตุด่วนเหตุร้าย191ค่ะโทรไปได้ตลอดเลยนะคะแต่ต้องขอเน้นย้ำว่าอย่าโทรไปเพื่อความคึกคะนองนะคะหรือว่าโทรไปเล่นเพราะว่าอีกหลายๆสายที่เขารอความช่วยเหลืออยู่เนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะคะแล้วก็หน่วยแพทย์ฉุกเฉินทั่วประเทศเลยค่ะสามารถโทรได้ที่เบอร์1669นะคะหน่วยแพทย์ฉุกเฉินค่ะกรุงเทพมหานครนะคะ1646ค่ะสายด่วนกรมทางหลวงนะคะหากเกิดข้อขัดข้องทางการจราจรนะคะสามารถโทรไปได้ค่ะที่เบอร์1586ค่ะตำรวจทางหลวงนะคะ1193ค่ะสายด่วนสุขภาพจิตนะคะ1323ค่ะศูนย์ดำรงธรรมนะคะ1567เหตุไฟไหม้ค่ะ199นะคะสายด่วนจราจรนะคะ1197ค่ะวิทยุจสร้อยนะคะ1137วิทยุสวพ91ค่ะ1644ศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะคะสายด่วนพม.ค่ะ1300สายด่วนคนพิการค่ะ1479ค่ะสายด่วนการเคหะแห่งชาตินะคะ1615ปีนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมฉลองกิจกรรมงานลอยกระทงกันอย่างมีความสุขและเกิดความปลอดภัยมากที่สุดนะคะซึ่งไม่ใช่แค่เพียงเทศกาลลอยกระทงเท่านั้นแต่ทุกเทศกาลที่จะถูกจัดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะคะก็ขอให้เดินทางกันอย่างระมัดระวังใช้รถใช้ถนนร่วมกันด้วยความมีน้ำใจและแบ่งปันนะคะรวมไปถึงการจุดฟืนไฟต่างๆนะคะจุดเทียนจุดธูปที่จะใช้ในกระทงก็จะต้องระมัดระวังด้วยนะคะรวมไปถึงไม่เพิ่มขยะให้กับแหล่งน้ำในค่ำคืนนี้นะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน